โอ้เสียงดังดีแท้ <laughs> โอ้เข้าท่าว่ะ อ๋อรถคันนั้นมันจะ แยกสะพานควายพี่น้องเรากำลังไปที่ สุทธิสารครับผมออกจากแยกสะพานควาย เป็นจังได
พี่น้อง บรรยากาศแยกสะพานควาย เรียกควายได้ไง แยกสะพานควายพูดไม่จาไม่สุภาพเลย Tanpria เนี่ย ขอโทษครับ Tanpria พูดจาไม่สุภาพครับ
เรียกผิดครับผมนี่คือแยกสะพานควายครับ Tanpria พูดจาไม่สุภาพขอโทษนะครับขณะนี้อยู่ที่อินธรรมระจ้า อ๋อสุทธิสารวินิจฉัย ต้องพูดทีละคำครับพูดพร้อมกันไม่ได้ นี่คืออินธรรมระซอย1นะคะ จะนะครับหรือนะคะก็แน่ Tanpria เอาดีๆนะจะคะหรือจะขา อินธรรมระ1/1จ้า เอาจ้าก็แล้วกัน พูดครับแล้วมันไม่หวานต้องพูดค่า Tanpria ใช่ไหมจ้า อยู่อินธรรมระ ซอย3แล้วจ้า น่าฟังดีเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปเราจะพูดอย่างนี้นะคะ FC จ๋า ตอนนี้เราพูดแบบหวานๆเนาะ พอพูดจาแบบผู้ชายมัน ไม่น่ามันไม่เพราะไม่น่าฟังเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่อินธรรมระ11แล้วจ้า เรากำลังจะไป ทาง สุทธิสารวินิจฉัยครับ อ้าวครับอีกแล้วจ้าสิอ๋อจ้า
ธรรมระ15แล้วจ้า เรามาส่ง หุ่นนะจ้า หุ่นนะจ้าหุ่นนางแบบจ้า จริงๆเดี๋ยวเอาภาพขึ้นประกอบให้ดูจ้าหุ่นนางแบบนะจ้า เรามาส่งหุ่นนะ เดี๋ยวเขาก็เอายกทรงใส่นะจ้า เราได้หุ่นมาแล้วเป็นหุ่นที่เขาไว้ใส่เสื้อผ้านะจ้า ใช่ไหมจ้า เดี๋ยวผมจะเอานั่นผมอีกแล้ว เดี๋ยวฉันจะเอา ภาพประกอบให้ดูนะจ๊ะโอ้ เจอรถปูนจ้าอันตรายมากเลย เกือบตามดากรถปูนแล้วจ้า เดี๋ยวจะเอาภาพประกอบขึ้นให้ดูนะจ๊ะ รีบพูดไปหน่อยจ้า เราอยู่ถนนอินธรรมระนะจ๊ะ โอ้ my god อ๋อ มีรถเมล์ด้วยจ้า วิ่งสาย 117 นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วอินธรรมระ 27 จ้า มีการก่อสร้างอยู่จ้าแถวนี้ เลยทำให้การจราจรติดขัดจ้า โอ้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 จ้า อ๋อ เรามีหุ่นนะครับ หุ่นครับอีกแล้วจ้าสิ เรา รับ เอาหุ่นมาส่งนะจ้าเป็นหุ่นที่เขาไว้ใส่เสื้อผ้าหุ่นนางแบบนะจ้า ที่เขาไว้ใส่เสื้อตอนนี้เขาถอดเสื้อเขาออก เขามีนมด้วยนะจ้า ว่าจะขอจับอยู่ แต่ไม่กล้าจับจ้า เป็นนมผู้หญิงจ้า เดี๋ยวจะละเมิดเขาจ้า เลยไม่กล้าจับเดี๋ยวเอา ภาพ หุ่นเอาขึ้นมาประกอบให้ดูนะจ๊ะ โอ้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  ตอนนี้เราถึงไหนแล้วจ้าโอ้รถติดมากเลยจ้าโอ้ตอนเที่ยงจ้าตอนนี้เที่ยงแล้ว จ้าจ้าจ้า วิ่งลำบากหน่อยนะจ้าโอ้โห อยู่ที่อินธรรมระอยู่นะจ๊ะ อ๋ออยู่ในซอยอินธรรมระอยู่จ้าตอนนี้จ้าอ๋อวิริยะ ถาวรจ้าบริษัทประกันภัยนะจ้า อ๋อชอการช่างก็อยู่ตรงนี้จ้า โอ้ ส่งอะไรไม่ส่งส่งหุ่น นางแบบ ที่เอาไว้ใส่เสื้อผ้านะจ้า โอ้ร้อนมากเลยจ้าตอนนี้ น่าจะเป็นปลาบุญจิ้นหมดแล้วจ้า วันนี้เป็นธุรกิจสว่างจ้าอยู่บนแดด ถ้าธุรกิจมืดก็จะในยามค่ำคืนนะจ้า หรือว่าสว่างค่ะ สว่างมากเลยจ้า อินธรรมระนะจ้า โอ้โอ้โอ้ Tanpria อยู่ที่อินธรรมระ43จ้ากำลังจะไปห้วยขวางนะจ๊ะ ก็รับออเดอร์มาจาก สะพานควายจ้า ไปเด้อแม่ ห่วย โอ้ อ้ายรถเก๋งจ้า คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ ไม่อยากตัดคลิปเยอะ เอาเวลาเท่านี้ก่อนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะที่เข้ามา Tanpria ไปแล้ว ปุ๊ดปุ๊ด